สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ วันที่ ห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ มีรายงานข่าวว่าผู้ผลิตอาวุธโดรนของตุรกีที่ขายสินค้านี้ให้กับยูเครน เพื่อใช้ทำลายระบบปืนใหญ่ของรัสเซียและก็ยานเกราะได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าล่าสุดนั้นอาวุธชนิดนี้ ก็กำลังกลายเป็นที่ยอมรับทั่วทั้งโลกนะครับ ตอนนี้มีลูกค้าหลายประเทศแห่ซื้อโดรน Bayraktar ของทางด้านตุรกี เซลจุกไบ รักทาสเจ้าของบริษัทบีทาร่วมกับฮาลุกส์น้องชายก็ออกมาแสดงความคิดเห็นนะครับ ถึงเทคโนโลยีปฏิวัติสงครามสมัยใหม่พร้อมทั้งระบบต่อต้านอากาศยานที่ล้ำสมัยที่สุด และก็ระบบปืนใหญ่ขั้นสูงรวมทั้งยานเกราะทำให้ทั้งโลกนั้นเนี่ยครับหันมาเป็นลูกค้าของ Bayraktar ที บี ทู หรือว่า Bayraktar ที บี ทู นั้นปีกมีความยาว สิบสอง เมตร และไต่ระดับความสูงได้ถึง สองหมื่นห้าพัน ฟุต ก่อนที่จะโจมตีรถถังและก็ปืนใหญ่อย่างรวดเร็ว ด้วยระเบิดเจาะเกราะและเลเซอร์ ซึ่งช่วยทำลายความเหนือกว่าของกองทัพรัสเซียทำให้ชื่อของโดรน Bayraktar เนี่ยไบรักทัสนะครับกลายเป็นเพลงฮิตติดปากในยูเครน ร้องเยาะเย้ยกองทัพรัสเซียในเวลานี้ ในขณะที่ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน ผู้นำของรัสเซียให้ความสนใจ ไบรักทัสแล้วก็กระทรวงกลาโหมของรัสเซียเคยพูดถึงโดรนดังกล่าวในที่สาธารณะอย่างน้อย สี่สิบห้า ครั้ง นับตั้งแต่เกิดสงครามเปิดฉากขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โอติมิส ไบรักทัสพ่อของเซลจุก ไบรักทัสก่อตั้งบริษัทบีคาในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เนื่องจากสนใจอากาศยานไร้คนขับ และในปี สองพันห้า หรือว่าพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ขณะที่ตุรกีต้องการเสริมศักยภาพอุตสาหกรรมทหารในประเทศ ที บี ทู กลายเป็นเขี้ยวเล็บในสมรภูมิซีเรีย อิรัก ลิเบีย นากอร์โนคาราบัก รวมทั้งยูเครน และขณะนี้เป็นสินค้าทางทหารที่ตุรกีส่งออกไปทั่วทั้งโลก ทางด้านประธานาธิบดีเรเซป เทยิป เอร์โดกัน ผู้นำของตุรกีก็บอกว่าทั่วโลกต้องการ ที บี ทู และก็ โดรนตัวใหม่อีกเป็นจำนวนมาก ส่วนเซลจุก ไบรักทัสลูกเขยของประธานาธิบดีก็บอกว่าบริษัทบีคาผลิตโดรน ที บี ทู ได้ สองร้อย เครื่องต่อปี อากาศยานรบและก็มีเรื่องของแท็กซี่เวย์ด้วย ไบรักทัสบอกว่าภูมิใจที่โดรนเหล่านี้ใช้ในสนามรบนากอร์โนคาราบักดินแดนของเชื้อชาติอาร์เมเนีย ซึ่งเป็นมิตรกับอาเซอร์ไบจานของตุรกี ซึ่งกองกำลังอาเซอร์ไบจานยึดคืนดินแดนกลับคืนมาได้ในปี สองพันยี่สิบ และล่าสุดนั้นนำมาใช้ในสมรภูมิรบของยูเครน การบุกรุกผิดกฎหมาย ที บี ทู จึงช่วยกู้คืนเกียรติยศของชาวยูเครนต่อสู้เพื่อประเทศชาติของพวกเขาการยึดครองคาราบักก็โดยผิดกฎหมายเช่นเดียวกันเสมือนแผลในใจตั้งแต่วัยเยาว์ในฐานะวิศวกรพัฒนาเทคโนโลยีซึ่งทางด้าน ในส่วนของ พวกเขารู้สึกเป็นเกียรติที่ให้การช่วยเหลือพี่น้องในดินแดนนั้นยึดคืนดินแดนต่างๆกลับคืนกลับมาได้ ด้านรัสเซียนั้นเนี่ยนะครับที่ผ่านมาก็พยายามที่จะหาทางกำจัดโดรนโดยการใช้อาวุธเลเซอร์รุ่นใหม่รวมทั้งระบบเคลื่อนที่ซึ่งรัสเซียกล่าวว่าจะทำให้ดาวเทียมที่โคจรรอบๆมองไม่เห็นและทำลายโดรนได้แต่ Bayraktar บอกว่าอาวุธดังกล่าวไม่มีประสิทธิภาพต่อต้าน ที บี ทู เพราะหากพิสัยอาวุธยุทโธปกรณ์ไกลขึ้นก็จะไม่มีประสิทธิภาพ ขณะที่บีคากำลังพัฒนา ที บี ทรี ซึ่งพับปีกได้และขึ้นหรือลงบนทางวิ่งระยะทางสั้นๆและก็เรือบรรทุกเครื่องบินได้ด้วยและเรียกอากาศยานรบแบบไร้คนขับว่า เอ็ม ยู ไอ เอส หรือว่า คิซิเลมาโดยจะบินครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วน ที บี ทรี อาจจะเริ่มบินภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อย หกสิบหก นอกจากนี้ยังพัฒนาโดรนแท็กซี่ที่ต้องใช้เทคโนโลยีอัตโนมัติระดับสูงขึ้นไปโดยใช้ปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ เป็นพื้นฐานในการปฏิบัติการขนส่งในเมืองนับตั้งแต่สงครามยูเครนปะทุขึ้นรัสเซียสังหารผู้คนไปแล้วเนี่ยครับหลายพันคนและทำให้คนหลายล้านคนนั้นต้องพลัดถิ่นอีกทั้งสร้างความหวาดกลัวว่าจะเกิดการเผชิญหน้าโดยตรงระหว่างรัสเซียกับสหรัฐด้วย ในขณะที่ทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินก็บอกว่าสหรัฐใช้ยูเครนคุกคามรัสเซียผ่านการขยายสมาชิกนาโต้ทำให้รัสเซียนั้นตกต้องปกป้องดินแดนของตนเอง นี่คืออีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันในช่วงนี้ครับ